3 7 4 7เราจะทำไข่เจียวกินกันจ้า ใส่น้ำปลาลงไป ใส่หมูสับ วันนี้เรามาทำไข่เจียวโบ๊ะบ๊ะที่อร่อยที่สุดในโลกกันจ้า เป็นไข่เจียวสไตล์ไทยๆจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วเราก็มาใส่ไข่เค็มกันด้วยนะจ๊ะ นี่จ้าใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าด้วยจ้า นี่จ้าไข่เยี่ยวม้า ใส่ไปเลยจ้า โรยต้นหอมด้วยจ้า จ้าไข่เจียวของเราไข่เจียวโบ๊ะบะสไตล์ไทยจ้าวันนี้ไม่ใช่สไตล์อินเดีย กลับอย่างนี้มีเฮแน่นอนจ้า มาดูกันหน่อยจ้า เราไม่ต้องกลัวหมูสับไม่สุกนะจ้าหมูสับเราได้รวนไว้แล้วจ้า เดี๋ยวมาโชว์ฝีมือ skill ในการกลับด้านไข่กันจ้า โชว์ สุดยอดจ้า ฝีมือพัฒนาแล้วจ้ากลับไข่ได้โดยที่ไข่ไม่แตกจ้า นี่จ้าไข่เจียวโบ๊ะบะสไตล์เมืองไทยจ้าเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลก ต้องใส่3ไข่นะจ๊ะ มีก็ไข่ไก่แล้วก็ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าหมูสับจ้า รับรองอร่อยเหาะแน่ๆเลยจ้านี่จ้าไข่เจียวของเรา เดี๋ยวเรามาชมเบื้องหน้ากันดูนะจ๊ะ โอ้โห เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเรากลับด้านกันอีกรอบนึงนะจ๊ะ โอ้ย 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 เกือบ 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 นี่จ้ะเพื่อนๆ ดูความน่ากิน หอมมากๆ เลยจ้า ได้แล้วจ้าเพื่อนๆ โอเคแล้ว สีสันสวยงามแล้วจ้า เพื่อนๆ ดูจ้า นี่จ้าไข่เจียวของเรา ไข่เจียวโบ๊ะบ๊ะสามไข่จ้า อร่อยเหาะแน่นอนจ้า